เฮ้ย
เออโอเคแล้วก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้กับช่อง IPhuzing เหมือนเดิมนะครับ โอเควันนี้เราก็จะมารีวิว ท่อเดชยุทธยานะผม แล้วก็ไปออกตัวเล่นๆหน่อย นะครับก่อนก่อนที่จะไป รับชมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เพราะว่า สิ้นปีนี้เราจะไป ห้าพันผู้ติดตามกันนะครับผม เนี่ยครับตัวนี้เป็นท่อเดชทรงเชงครับสเต็ปห้าสามล่างเดิมนะครับเนี่ยนี่ดูดูดูคอครับผม คอยี่แปดนะครับเนี่ยผมต่อผมถอดมาจากคันนี้ครับผม เป็นรถลูกค้านะครับรถเพื่อนผมเองนี่แหละ เนี่ยครับ ทรงเชงอันนี้นะครับ เนี่ยครับกำลังผ่าเครื่องอยู่นะครับ โอเคก็ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันตอน ที่ว่าอยู่นู่นนะเพราะอยู่นี่มันเสียงดังนะครับ โอเคนะครับเนี่ยก็กลับมาที่ถนนเซาเทิร์นเหมือนเดิมถนนเซาเทิร์น ตรงที่เราออกตัวประจำ <laughs> เนี่ยครับผมตอนนี้เป็นท่อเดชยุทธยานะผมท่อเดชยุทธยาเนี่ย คอยี่แปดมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับเป็นท่อของห้าสามนะครับ คือ ตอนนี้คือรถปกติรถไปเติม อี แปดห้า นะครับแต่ว่า ตอนนี้เติมเก้าห้านะครับ ออกตัวสะดุดแน่เลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองตัวขับได้นะครับผม มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาท้ายนี้ถ่ายมาผมเดี๋ยวผมลองเลยนะครับ อ่ะถือเลยดูรถกันด้วย โอเคครับทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวผมออกตัวเลยนะครับ มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสตาร์ทเบิ้ลก่อนสตาร์ทเบิ้ลอ่ะรถมารถมาตะเข้ามาตะเข้ามานี่ตะเข้ามานี่ตะเข้ามาฝั่งนี้ เหม็นเลยว่ะไม่ได้สตาร์ทนานแม่งเหม็นเลยว่ะ มานี่ มานี่ครับมานี่ครับ เนี่ยมามามาดูเดินเบาผมเดินเบาอ่ะถ่ายแบบเดินเบา เดี๋ยวจะให้รถมอเตอร์ไซค์ข้างหลังไปด้วย double double นะ double double นะ เป็นเป็นท่อลูกใหญ่นะเป็นท่อลูกใหญ่ นะครับ วันนี้แหละครับมาออกตัวโชว์เลยมา ของแท้ต้องพูดเยอะ ออกไปสองเกียร์พอครับสองเกียร์เดี๋ยวเดี๋ยวลอง test ก่อนลอง test การกลับมาขอให้พูด double ยางมา double ยาง เจ็บปีใช่ไหมหรอ
รถมาครับรถมา
แล้วเดี๋ยวมาท้ายตรงนี้ล่ะท้ายข้างหลัง ไว้เอาไว้อะ เดี๋ยวเอาไหมเอาไหมเอาไหม เอ้ยมันสะบัดป่าวะ สะบัดป่ะล่ะ
สวัสดีครับ
สะบัด
โอ้ สะดุดจัดเลยครับไม่ไหวครับไม่ไหว หนาเตอะ
เอามันเป็นมา
หนาจัดเลยครับหนาจัดเลยครับ
ฮะ ฮะ
หนาจัดเลยครับ
เป็นยังไง
หนาครับ
นะ เติมเก้าห้าครับแต่ว่ารถรถมันใส่ อี แปดห้านะครับ ไหนรถไปก่อนไหนรถไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันฟรีออกให้มันฟรี
เอ้ย
เมื่อกี้ผมหยอกเล่นมามา เรื่องนะอะไรไม่รอครับมา เอาตัวเลยเลยธรรมดาแล้ว มันไม่ลอยดอกมันบอลอยบอลอยสเตอร์น้อย รถสเตอร์โลนะรถสเตอร์โล มันมันมันเป็นรถ ได้ปะได้ปะตัวครับลงได้ออกมาเลยล่ะลงมาลงมา โอ้ยไม่ไหวแล้วไหวอะไรออกได้วะ แล้วล่ะแล้วล่ะออกได้วะ บอกว่าจอจอจอขาทางจอขาทาง ดับก่อนดับก่อนดับก่อน แล้วล่าไม่ออกได้ว่ะไม่ออกออกตอนออกตัวหน้าลอยเลยว่ะสุดจัดว่ะเอ๊ะ นี่ครับท่อมันก็ได้อยู่ครับเดี๋ยววันหลัง เดี๋ยววันหลังขอเดี๋ยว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 ผมไปเปลี่ยนยางมาใหม่ก่อนเปลี่ยนยางเอาเป็นขนาดเบอร์เล็กกว่านี้นะครับ เพราะมีแผนจะเปลี่ยนอยู่เดี๋ยวก็ใส่ท่อตัวนี้แหละ แล้วก็มีอีกคันนึงครับเป็นใส่เป็นตอนนี้กำลังทำเครื่องอยู่คันที่ให้ดูต้นคลิปแหละครับ เป็นคันร้อยสิบไอห้าสามอู้เหนื่อยเหนื่อย นี่ครับเป็นคันร้อยสิบไอห้าสามนะครับเดี๋ยวจะเอาคันนั้นมาลองให้ดูนะครับใส่ท่อใบนี้แหละแล้วผมก็จะท่อใบนี้ครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ อี แปดห้ามาไล่ให้ดูครับ ถ้าถ้าว่าอ่า ไล่ อี แปดห้ามาน่าจะไม่สะดุดนะน่าน่าจะน้ำมันพอดีตอนนี้คือหนาวมากแต่ว่าขนาดขนาดหนาวเมื่อกี้ยังจัดนะ เดี๋ยวก่อนจะไปให้ลาล่ามือเปิดจัดอีกสักหนึ่งรอบดีกว่าผมก็ชอบเลยว่ะ สักสักหนึ่งรอบขึ้นลงขึ้นลงนะครับเดี๋ยวให้รถไปก่อนโอเคไป มา ในลาล่า ออกตัวลงลงไปดีกว่าลงลงลาขึ้นมาได้ จะสองเกียร์ เอ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เอ้ย เออเฮ้ยลูกน้องผมสุดจัดว่ะ แจ๋วแจ๋ว เออ พอแล้วครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับอย่าไลค์กดไลค์กดไลค์
อย่าลืมกดไลค์
นี่ครับอย่าลืม
กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ
เออไปครับผมคลิปนี้ประมาณนี้แหละ